แต่แรงๆหน่อยเอาด้านข้างเร็วอย่าให้บอลมันล้นเดิน เย่ เกี่ยวเร็ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาบอลมาเลยเร็ว เดี๋ยวภูมิกลับมาใหม่ เอาบอลให้เพชรใหม่ แก้อีกทีหนึ่ง
เกี่ยว ท่านด้านนอกซ้ายหรือเปล่า
ด้านขวาเกี่ยวเข้าด้าน อันนั้นมันคือมุมใช่ป่ะมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วใช่ป่ะ เราต้องเกี่ยวบอลเข้ามาด้านใน ให้ผู้เล่นแถวสองหรือผู้เล่นแถวไกลใช่ป่ะมันก็เลยต้องเกี่ยวแบบนี้ไง บอลไปอย่างนี้เนี่ยปั๊บน้องก็เลยต้องเกี่ยวอย่างนี้ ปั๊บเข้าใจป่ะ หาพูนให้เจอ แล้วก็จ่ายเปี้ยงไป ปั๊บปั๊บปั๊บ บอลมา เดินมา ดูบอลเกี่ยวเลย เกี่ยวเลยจ่ายเลยถูกต้องเย่ นี่แหละสมบูรณ์ ดีมากดีมากดีมากมาลูกที่สอง หาเพื่อนหาเพชรเจอให้เร็วอย่าเสียเวลาในการแต่งบอลเยอะ เร็วเร็วเร็ว เกี่ยวให้เร็ว ดี จังหวะที่1 2นะพูด1 2เอาออกไปกว้างนะแล้วก็3ปั๊บเลยเมื่อกี้ถูกแล้วแหละเดี๋ยวกว้างนิดนึงเอาบอลหนีห่างนิดนึงปั๊บ1 2ปั๊บนั่นแหละถูกต้อง พูดมาชี้ หนีไป1 2ออกกว้างพอนั่นแหละถูกต้อง จินตนาการ ถึงคู่แข่งตลอดเวลาคู่แข่งอยู่ข้างๆอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นถ้ามีคู่แข่งกดดันน้องจะได้1แต่งบอล2เอาสปีดบอลหนี นะ ภูนะดีมาก ระวังตัวปั๊บ และ ถูกต้องพูน ดี ไม่ต้องกดดันสบายสบาย เร็ว ผมเร็ว ดีมากพูน ดีเร็วอึ๊บ อีก อึ๊บ ถอดไป อีก จะบอลให้นิ่งดีอีก แต่มา support มาเร็วอึ๊บ เติมไปนิ่งๆนะนิ่งๆนะอย่ายืนมั่วนะ อีก เย่อึ๊บเฮด เย่ อยู่บอลด้วย อีก ดีมาก พอลงเร็ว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 ยังอยู่ ไปอีก นิ่งๆนิ่งๆบอลนิ่งๆปั๊บ ด้านข้างเลยให้เลยปึ๊บไปเร็ว เอบอลให้นิ่งบอลหนึ่ง อัพอัพไปเร็วเอาบอลปึ๊บ สัดเลย หยิบเร็วอัพ อัพ ให้บอล สัดเลย เย่ เร็วไกลไปไกลไป ไปเร็ว สัดเลยเร็ว จีเร็วบอลให้แรงเลย เร็ว บอลเร็ว เร็ว บอลเร็ว อัพอัพไปเร็ว สัดเลย